แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ในนามของสถาบันพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานคร ขอต้อนราชการกรุงเทพมหานคร ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม
งานภายในประเทศ 4 วัน 3 คืนที่จังหวัดเชียงใหม่ และกิจกรรมสุดท้ายคือการศึกษาดูงานต่างประเทศจำนวน 6 วัน 5 คืนที่ประเทศญี่ปุ่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้กล่าวเปิดการฝึกอบรมหลักสูตร นักบริหารการศึกษามหานครระดับสูงหรือนศส.รุ่นที่ 9 พร้อมทั้งให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะ หรือสิ่งที่
ก็คิดว่าเมื่อกี้ก็คุยกันว่าน่าจะ มีการ จัดอบรมหรือว่ารวมการอบรมของหลายๆกองที่เรา ก็ได้ให้นโยบายว่าเราน่าจะต้องมีการ เห็นภาพรวมของคุณครูที่เรามีนะครับซึ่งเข้าใจว่าทาง สำนักเนี่ยก็จะมีทั้งหน่วยที่เป็นคน recruit ก็คือสกจ.แล้วก็สถาบันที่ดูแลอยู่ มีการปรับไป จริงผมว่าสิ่งสำคัญเรื่องเนื้อหาคงไม่ก้าวล่วงทางทีมที่ทำไปแล้วแต่ว่าที่อยากจะพูดถึง หลักๆเนี่ยผมว่า สถานการณ์ของโรงเรียนมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะในมุมที่ว่าเด็กเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศเนี่ยได้รวดเร็วขึ้น ทั้งในแง่ดี แล้วก็ในแง่ที่อาจจะไม่ดีนักนะครับจริงแล้วแต่ก่อนเนี่ยครูแทบจะเป็นทุกอย่างของเด็กเพราะว่าเด็กไม่ตอนนั้นก็คง มีครูอย่างเดียวหนังสืออย่างเดียวเพื่อนอย่างเดียวครูอย่างเดียว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะไม่เชื่อครูเท่าทันเด็กความคิดนึกคิดต่างๆครับ แต่ก่อนเวลาเราดูเรื่องความปลอดภัยเด็กเนี่ยเราดูเรื่องว่าจะมีโจรเข้ามาไหมเขารู้สึก เขามีความเปรียบเทียบเขามีความนึกคิดที่ มันทำให้เขากลายเป็น ภัยคุกคามตัวเองนะ บางคนก็อย่างที่เกิดเหตุไปเมื่อปีที่แล้วที่มีการแทงกันเนี่ย ผมว่าหัวใจจริงๆก็มาจากนี่แหละว่าสุดท้ายแล้วความปลอดภัยเกิดจากภายในตัวเอง แล้วก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นช่องว่างระหว่าง ทางโรงเรียนกับครูเนี่ยถ้าเราเข้าถึงเขาได้จริงๆก็จะทำให้การเดินต่อมันมากขึ้นผมก็เชื่อว่าเรื่องความสามารถทางท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนทางครูเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่เรื่องการเข้าถึงเข้าใจ ผมว่ามันจะท้าทายขึ้นเรื่อยๆหลายๆท่านก็ คนอายุเยอะผมไม่พูดถึงแล้วกันนะ <laughs> ครับก็คิดว่าอายุเยอะอายุน้อยไม่เกี่ยวอย่างที่ผมบอกอยู่ที่ความทันสมัยนะใช้คำว่าทันสมัยแล้วก็เข้าถึง คนทุกขออนุญาตเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารการศึกษามหานครระดับสูงนศส.รุ่นที่ 9 นะครับประจำปีงบประมาณ 2567 แล้วก็ขอให้การทำงานเป็นไปด้วยดีบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ที่ดีที่เก่งต่อไปในอนาคตครับ กราบขอบพระคุณครับ
ถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ เพื่อเป็นเกียรติและบันทึกเป็นความประทับใจนะครับ ผมและถือเป็นการเปิด โครงการฝึกอบรมอย่างเป็นทางการนะครับผมขอขอบคุณครับ
ขออนุญาตเฮอีกช็อตหนึ่งนะคะ เฮค่ะเฮ ค่ะ